ดาราโคจร บุปผาร่วงหล่น สรรพสิ่งล้วนถูกกำหนด และภาพที่ประจักษ์ผ่านดวงตาหยั่งรู้ ก็ถูกลิขิตให้เป็นความจริง ผ่านองค์ประกอบล้วนจัดเรียงตามวิถีแล้ว ฮึ สำหรับข้านั้น อนาคตไม่ไกลเกินเอื้อม แจ่มชัดดุจตะวัน วิบัติทั้งปวงหลอมรวมเป็นหนึ่ง ดาราปะทุ เปิดเผยด้วยจิต ดวงตาหยั่งรู้มองเห็น วัฏจักรของหยินหยางไม่เคยหยุดนิ่ง
สายแล้วสายแล้วท่าน Fu Xuan ข้าขอโทษ ว้าวโอ้ อ่า ท่าน Fu Xuan
เจาะลึกวิถีแห่งโลก กลั่นกรองหมู่มวลดารา แม้ทุกสิ่งในจักรวาลจะมีหลักการของมัน แต่ทางเลือกระหว่างสุขและทุกข์นั้น อยู่ในมือของเรา จงระวังสามสิ่งนี้ให้ดี อัคคีภัย โจรกรรม และมิตรสหาย คำพูดท่านนายพลแม้จะรุนแรงแต่ก็มีเหตุผล Qingque คิดว่าไงล่ะ